เทรดให้รวยข้ามคืนได้ใช้เวลาแค่ 8 ปีเท่านั้น วันนี้พบกับเทรดเดอร์นิโคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Inspire นะครับเอาบทสัมภาษณ์ดีๆ บทความดีๆ เกี่ยวกับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เอามาเล่าให้เพื่อนๆ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้เราพบกับนิโก้นะครับหรือนิโก้นี่แหละเราเรียกนิโก้ก็ได้เนาะ เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้กับรายการรายการหนึ่งนะครับชื่อหัวข้อแบบนี้เลยรวยข้ามคืนได้ใน 8 ปี <laughs> มันหมายความว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่จะเทรดให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะนะครับตัวเขาเองเนี่ยกว่าที่จะสำเร็จได้เนี่ยใช้เวลา 8 ปี แต่ไอ้คำว่ารวยข้ามคืนเนี่ยเขาพูดประชดประชดเนาะเนื้อหาข้างในจะเป็นยังไงบ้างเข้าไปชมกันด้านในเลยนะครับใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market ผมใช้เจ้านี้มา 9 ปีแล้วด้วยกัน มีดียังไงทำไมผมจึงใช้มายาวนานขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆไปชมใน playlist ชื่อโบรกเกอร์ได้เลยนะครับ ใน playlist นี้ไม่ใช่พูดเฉพาะเรื่องของ IC Market เท่านั้นนะครับ ผมพูดเรื่องของการทำงานของโบรกเกอร์ การเก็บเงินของเราเป็นยังไงนะครับ Liquid Provider ทำหน้าที่อะไร หรือตัวตลาด Market Maker ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมเล่าเป็นความรู้เอาไว้ ใครไม่สนใจสมัครไม่เป็นไรฟังไว้เป็นความรู้ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินเราอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครฟังแล้วสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งได้ด้วยนะครับ IC Market เขาเพิ่งได้รับรางวัลนะครับ เป็นโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำปี 2024 นะครับ จัดอันดับโดย Trading View เป็นโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำเอเชียแปซิฟิก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการันตีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นในบริการของเขาได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สมัครไปนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยหมดแล้ว และก็ถ้าสมัครจากลิงก์ของผมใต้คลิปเนี่ย ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่สนับสนุนช่องนะครับ ก็ผมมี thank you video นะครับที่ทำเป็นกลุ่มเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปศึกษาวิธีการเทรดของผม ผมมี 3 ซีซั่นแล้วด้วยกันนะครับ มี time frame 15 นาที time frame H1 ก็เพื่อนๆเอาไปดู แล้วเอาไปต่อยอดปรับให้เป็นแนวทางของเพื่อนๆเองได้เลย ถ้าใครสมัครแล้วทักมาบอกผมนะ ใน Messenger ก็ได้เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับสำหรับบทความในวันนี้นะครับ ผมไปดูบทสัมภาษณ์นะครับของช่องชื่อ Chat with Traders นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เอามาลงนานแล้วเนาะ เป็นการสัมภาษณ์นิโก้นะครับที่เป็น Day Trade เนี่ยเขาเคยมาให้สัมภาษณ์ 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเนี่ยเขาใช้คำว่า 8 year overnight success story นะครับความสำเร็จที่ ชั่วข้ามคืนภายในระยะเวลา 8 ปีนะครับก็เป็นหัวเรื่องที่มันดูย้อนแย้งให้ดูน่าสนใจนั่นแหละนะครับและหลังจากที่นิโก้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกไปแล้วนะครับเขามาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งกับรายการเดิมนะครับหลังจากนั้น 3 ปีย้อนหลังนะครับว่านิโก้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ในคลิปเดียวเลยนะครับถ้าใครอยากดูต้นฉบับทั้ง2คลิปก็ตามไปดูกันได้ search ตามนี้ได้เลยนะครับเบื้องต้นเรามารู้จักประวัติส่วนตัวของเขาเช่นเคยนะครับเหมือนคล้ายๆกับเทรดเดอร์ทุกๆคนเนาะนิโก้เนี่ยเริ่มต้น จากการทำงานนะครับในบริษัทที่เขาพัฒนา Software เนาะ เป็นบริษัทเล็กๆนะครับหลังที่จากเรียนจบ high school เขาก็เข้ามาทำที่นี่ ซึ่งเขาบอกว่าชีวิตช่วงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะเงินที่ได้มามันก็ไม่ได้เยอะอะไรเขาบอกว่าใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเลยช่วงนั้นนะครับเงินไม่ได้พอใช้ไม่ได้พอเหลือเก็บเลยซึ่งเขาอยู่ได้สักพักแค่นั้นเองเขาก็ตัดสินใจจะลาออกนะครับเพราะว่า รายได้เนี่ยมันน้อยเขาก็เลยอยากหาอะไรทำที่มันมีรายได้มากขึ้นนะครับเจ้าของเดิมก็ ไม่เพิ่มเงินเดือนให้จะว่างั้นก็เถอะนะครับถึงแม้นิโก้จะเป็นคนที่ทำงานดีทำงานเก่งแต่ว่าเจ้าของก็มักจะอ้างว่าเอ้ยเพราะเขายังไม่ได้จบวิทยาลัยเลยนะครับจะมาขอขึ้นเงินเดือนได้ยังไง ต้องไปเรียนต่อก่อนสิถึงจะได้เงินเดือนสูงๆนะครับนิโก้ก็เลยตัดสินใจลาออกเลยแล้วพอลาออกแล้วตัวเขาเองก็ตัดสินใจว่าเขาไม่อยากไปเรียนต่อด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาธุรกิจส่วนตัวโดยใช้ความรู้ทางด้าน Software ทางด้านคอมพิวเตอร์ที่เขามีนี่แหละทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญของเขาคือการที่เขารับลูกค้าเข้ามาเขียนโปรแกรมเทรดอะไรพวกนี้เนาะ EA เขารับลูกค้ามาเป็นนักเทรดหุ้นซึ่งนิโก้บอกว่า ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้ยินเรื่องตลาดหุ้นมาก่อนเลยหรือได้ยินก็แค่ผ่านๆไม่ได้สนใจมันจริงจังเพราะเขาเชื่อว่าไอ้ตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คนมีเงินเยอะๆเขาทำกันก็เหมือนกับบ้านเราอะเนาะคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นใช่ไหมคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องหุ้นเลยก็อาจจะคิดว่าเงินเราน้อยไปเล่นหุ้นเนี่ยต้องใช้เงินเยอะๆแต่พอนิโก้ได้รู้จักเทรดเดอร์คนนี้แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นการเทรดเริ่มเห็นโปรแกรมที่เขาช่วยพัฒนาให้กับลูกค้ารายเนี่ยเนาะเฮ้ยมันทำเงินได้เยอะนี่หว่าเขาก็เลยถูกดึงดูดเข้าสู่ตลาดนี้อย่างเต็มที่เลยซึ่งเทรดเดอร์คนนี้เขาปกติเขาเทรดหุ้นธรรมดาเนาะแต่เล่นหุ้นที่มันเป็น Big Cap หน่อยก็คือเล่นหุ้นตัวใหญ่ๆนิโก้ก็ทำไมเขามาเล่นตัวนี้นะเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันวันหนึ่งมันเคลื่อนไหวแค่ประมาณแค่ไม่เกิน 3% บางวันก็เปอร์เซ็นต์เดียวซึ่งมันไม่ได้เร้าใจเลยนิโก้ก็เลยลองไปศึกษาดูซิว่าในตลาดหุ้นมันมีหุ้นตัวไหนที่มันเคลื่อนไหวมากกว่านี้ไหมแล้วเขาก็ไปเจอหุ้นที่มันเป็นพวกหุ้นราคาถูกๆกันเนาะจะเรียกว่า penny stock ก็ได้เนาะวันหนึ่งบางทีขึ้นถึง 10% 20% ก็มีให้เห็น 50% หรือ 100% บางวันก็มีซึ่งนิโคก็เริ่มสนใจไอ้หุ้นตัวเล็กๆพวกนี้แหละเพราะว่ามันทำกำไรได้เยอะดีเพราะว่าเขาเงินเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เยอะเนาะและจะบอกว่าช่วงแรกๆก็ไม่ได้มีเงินเก็บเลยด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานรายได้น้อยแล้วแล้วก็ ทำงานไปแบบเดือนชนเดือนเนาะใช้จ่ายหมดเลย เวลาเงินออกมาก็ใช้จ่ายหมดเลย ซึ่งตรงนี้เองนะครับความที่เขาอยากเข้าสู่ตลาดมันทำให้เขาต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ปรับเปลี่ยนการเก็บออม ซึ่งในที่สุดเขาก็ใช้เวลาสักพักเลย พักใหญ่ๆเลย ในการเก็บเงินให้ได้ 5,000 เหรียญในการที่จะเอามาเปิดพอร์ตเข้าสู่ตลาดการเงินเนี่ยเนาะและการเข้าสู่ตลาดการเทรดของนิโก้นะครับก็ไปเจอช็อต มหัศจรรย์เหมือนที่เราเคยเจอกันนะคนใหม่ๆไม่รู้เป็นไรเข้าตลาดทีไรได้เงินง่ายๆทุกทีนะครับเหตุการณ์นี้ก็คือนิโก้เนี่ยเข้าสู่ตลาดในปี 2007 นะครับตัวเขาเองไปซื้อหุ้น Apple นะครับแล้วก็ เป็น day trade เนาะวันเดียวขายเลยแล้วก็ได้กำไรมา100เหรียญ ซึ่งนิโก้บอกว่าโอ้โหเงิน100เหรียญเนี่ยมันหาง่ายอย่างนี้นี่เองเนาะในตลาดหุ้นเขาก็คิดเลยว่าโหนี่เองทำไมคนถึงอยากเล่นหุ้นตัวเขาเองเข้ามาแป๊บเดียววันแรกก็ยังได้100เหรียญเลยสิ่งนี้มันเกิดมาเพื่อเขาจริงๆนะครับ นิโก้แชร์ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็เทรดเฉพาะฝั่ง buy อย่างเดียวเนาะฝั่ง long อะนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันสามารถ short sell ได้แล้วก็ในช่วงแรกๆเขาก็อย่างที่บอกไปซื้อหุ้นที่มันเป็นเขาเรียกว่าหุ้นเล็กๆเนาะแต่ก็จะเลือกหุ้นที่มันมีโมเมนตัมสูงคนกำลังเล่นกัน volume กำลังเข้า เขาบอกว่าช่วงแรกเป็นปีแห่งความโชคดีของเขาเพราะว่าสภาพตลาดในช่วงนั้นน่ะมันสนับสนุนในหุ้นกลุ่มเล็กๆเนี่ยให้มันวิ่งดีจังเลยนะครับ นิโก้เองเนี่ยปีนั้นได้กำไรปีแรก 20,000 เหรียญนะครับจากเงินทุน 5,000 เหรียญนะตอนนั้นตัวเขาเองก็ล่องลอยนะครับเหมือนอยู่จุดสูงสุดของโลกแล้วนะครับคิดว่าสิ่งนี้เกิดมาเพื่อเขาจริงๆเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็คิดว่าการเทรดเนี่ยมันง่ายมากๆเลยง่ายขนาดนี้เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเทรดเดอร์ 90% ถึงล้มเหลวเพราะเขาแค่เข้าตลาดมาปีแรกก็กำไรได้ขนาดนี้แล้วเนาะแต่มาถึงตอนที่ให้สัมภาษณ์นิโคบอกว่าความสำเร็จในปีแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยที่เคยเกิดขึ้นกับเขาเนาะเพราะมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความมั่นใจผิดๆโดยที่ขาดความรู้เกี่ยวกับตลาดการเงินแบบเนี้ยอย่างแท้จริงว่าการที่จะเทรดแล้วก็อยู่ในตลาดให้ได้นานๆทำกำไรได้สม่ำเสมอเนี่ยมันต้องรู้อะไรต้องใช้อะไรนะครับต้องฝึกอะไร เขาก็เลยบอกว่าหลังจากที่เขาชนะปีแรกมาเนี่ยเขาก็เจอกับหายนะติดต่อกัน7ปีต่อมา7ปีเลยนะเพื่อนๆแค่ปีแรกที่ชนะหลังจากนั้น7ปีต่อมาแพ้หมดเลยแล้วก็เงินที่เขาได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็ เสียไปตั้งแต่12เดือนแรกก็คือปีแรกหลังจากที่ได้เงินมาเนี่ยเงินก้อนนั้นก็หมดซึ่งถึงตอนนี้เขารีเฟล็กตัวเอง7ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าตัวเขาเองมีความผิดพลาดหลายๆอย่างเลย อย่างเช่น เรื่องนิสัยการพนันไอ้ช่วงปีแรกอะสิ่งที่เขาทำก็คือการพนันชัดๆ เพราะว่าด้วย position ที่เขาใช้ด้วยวิธีการเทรดของเขาเนี่ยมันคือการ bet การเสี่ยงดวง แต่โชคดีที่ตลาดมันสนับสนุน ซึ่ง 7 ปีต่อมาเขาก็ยังใช้วิธีเดิมๆ ซึ่งคิดว่ามันจะได้ผล แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้ว เพราะตลาดมันไม่ได้ง่ายเหมือนช่วงปีแรกแล้วนะครับเขาเปรียบเทียบเหมือนคนติดคาสิโนติดการพนันเล่นเครื่อง slot machine เคยได้มาครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆจน โดยคิดว่ามันจะทำให้เขาได้เงินอีกเหมือนครั้งแรกที่เขาฟลุก อันนี้คือนิสัยการพนันที่มันติดมาตลอด 7 ปีเนาะอันที่ 2 สิ่งที่เขาบอกว่าผิดพลาดมากๆเลยก็คือการที่เขาเทรดอยู่คนเดียว โดยที่ไม่ได้ขอคำปรึกษา ไม่ได้ใช้การ coaching หรือคำแนะนำจากใครเลย ตลอด 8 ปีแรกเขาเทรดอยู่คนเดียวทำให้การพัฒนาของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเสียโอกาสแล้วก็มันช้ามากๆเลยนะครับแทนที่เราจะได้เรียนรู้จากคนเก่งๆเนาะเรียนรู้จากคนที่เคยผิดพลาดมาแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเรา shortcut ตรงนั้นได้ แต่เขาบอกว่าเขาใช้เวลา 8 ปี เรียนด้วยตัวเองอยู่คนเดียว อันนี้ก็เป็นอีกความผิดพลาดหนึ่งนะครับหรือเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งที่เขาผิดพลาดมากๆเลยก็คือการเทรดแบบใช้อารมณ์ สิ่งที่เขาแชร์ก็คือตอนนั้นเขามีความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งความเชื่อเนี่ยมันทำให้เขาประสบความสำเร็จในปีแรก เขาก็พยายามที่จะเชื่อแบบนั้น แล้วทุกครั้งที่มันไม่เป็นใจ เขาก็มีอารมณ์ต่อต้าน แล้วก็ไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ตลาดมันแสดงให้เห็น แต่เขายังเชื่อความเชื่อเดิมๆของเขาอยู่ เขาก็เลยโกรธตลาด เขาพยายามล้างแค้นเอาคืน โดยที่ไม่ได้ดูความจริงเลยว่าของจริงตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว เขาไม่พร้อมจะปรับตัว เพราะเขายังฝังความเชื่อเดิมๆเอาไว้นะครับ และอีกข้อหนึ่งที่เขาบอกเขาพลาดมากๆเลยก็คือเขาใช้ mental stop <laughs> ก็คือนึกจะยอมแพ้เมื่อไหร่ก็ยอมแพ้ตอนนั้นนั่นแหละนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นความสะเพร่าของตัวเขาเองมากๆเลย เพราะระบบของเขาไม่มีการ stop loss ที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจก็อาจจะปิดออเดอร์ หรือบางครั้งที่ราคาลากลงมาเยอะๆ แล้วเขาไม่พร้อมที่จะตัด stop loss เขาก็ปล่อยให้มันวิ่งไปนะครับ มันทำให้เวลาที่เขาสะสมกำไรได้มาช่วงหนึ่ง 30-40 ไม้ได้กำไรมาประมาณหนึ่ง แต่ว่าการที่เขาใช้ mental stop เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ตัดขาดทุนให้เร็วพอกำไร 30-40 ครั้งที่สะสมมาก็หายไปหมดเลย อันนี้เป็นความผิดพลาดของเขาเนาะ และอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาทำบ่อยๆเลยก็คือการเพิ่ม position เมื่อราคามันวิ่งลงมา หรือบ้านเราจะเรียกถัวเนี่ยแหละเนาะซึ่งมันทำให้เขาใช้เงินไปมากเลยเวลาที่เสียทีหนึ่ง เพราะว่า position มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามความรู้สึกว่ามันน่าจะขึ้นมันน่าจะขึ้นเขาก็ buy เพิ่ม buy เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะซึ่งความผิดพลาดตลอด 8 ปีที่เขา reflect มาได้เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าแล้วช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเนาะเขา เทรดขาดทุนก็จริง แต่เขาพยายามไปทำงานอื่นๆ ทำธุรกิจส่วนตัวให้มีรายได้เพิ่ม แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเพิ่มในบัญชีเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีแต่ขาดทุนเรื่อยๆนะครับ และการที่เขาหาเงินนอกตลาดเก่งนี่แหละ มันทำให้เขาเนี่ยไม่เรียนรู้สักที เขาเรียนรู้แค่ว่าต้องเติมเงิน ต้องเติมเงินเท่านั้นเอง มันไม่มีถึงจุดหนึ่งที่บอกว่า เอ้ย เงินหมดละ เราต้องมาทบทวนตัวเองละ นิโคบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยตลอด 8 ปี เขาคิดแค่ว่าเขาหาเงินมาได้ เขาเอาเงินมาใช้ในตลาดได้ มันต้องมีวันของเราสินะครับ มันทำให้ตัวเขาเองไม่ได้เรียนรู้สักที ว่าจริงๆแล้วแก่นแท้การเทรดมันคืออะไร เขามีแค่ถัวเพิ่ม position เติมเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถามว่าอะไรมันเป็นจุดพลิกผันสำหรับตัวเขา นิโคเนี่ยก็ไปเจอจุดเปลี่ยน ตอนที่เขามาเริ่มคิดจริงๆจังๆแล้วว่าไอ้การเติมเงินเนี่ยมันโคตรน่าเบื่อเลย เติมไปแล้วก็ค่อยๆเห็นมันลดลงไปเรื่อยๆ แล้วเราทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำเงินจากข้างนอกเพื่อมาเสียเงินในตลาด แล้วก็นั่งดูมันหมดไปหมดไปเรื่อยๆ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าวันนั้นเขาไปเจออะไรนะครับ เขาคิดขึ้นมาได้ว่า 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเวสเหลือเกินนะ พอถึงวันนั้นเขาบอกว่าหมดความอดทนละที่จะเสียเงินต่อเนื่องไป สิ่งที่เขาทำมีตามนี้เลย อันแรกเขาเลิกที่จะไปทำงานอื่นละ เขาบอกว่าเขาจะมา full time กับการเทรดเนาะ แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าเขาจะโฟกัส เขาจะทุ่มเทสมาธิทั้งหมดให้กับการเทรดอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ไปทำงานอื่นแล้วนะครับ กับเงินก้อนสุดท้ายของเขาที่มีอยู่ในตลาดนี่แหละ 2 นะครับ เขาได้ Twitter <laughs> จริงๆเขาคงรู้จักนานแล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ connect ไม่ได้เชื่อมต่อกับเทรดเดอร์คนอื่นๆเลยเนาะ ซึ่งหลังจากที่เขาพยายามหาเนี่ยคนที่เทรดแนวทางเดียวกันแล้ว เขาก็ได้แลกเปลี่ยน ไม่ว่ามุมมองเทคนิคการเทรดหรือ mindset ทั้งหลาย ตัวเขาเองก็บอกว่าเขาพบว่าการที่อยู่รอบๆตัวด้วยคนเก่งนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย เพราะหนึ่งก็คือเราก็จะเห็นว่าเขาทำยังไง แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเองว่าตัวเองยังมีจุดอ่อนอะไรบ้างที่ต้องพัฒนานะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันจุดประกาย เขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันในตัวเขาขึ้นมาได้ ว่าเขาก็อยากเป็นเหมือนเทรดเดอร์คนนั้นให้ได้บ้าง 3 คำพูดนี้เขาพูดเลยว่าเขาเพิ่งมาตระหนักว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเทรดเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่เคยจดบันทึกไม่เคยวัดผลมัน เพราะฉะนั้นจะทำให้มันดีขึ้นมันเป็นเรื่องยาก พอรู้งี้เขาก็เลยเอาเรื่องของคณิตศาสตร์ เรื่องวิทยาศาสตร์ในการ ตั้ง assumption หรือการพิสูจน์วัดผลมันให้ได้เนี่ยเอาเข้ามาใช้เกี่ยวกับการเทรด โดยเริ่มต้นแค่เรื่องของ profit and loss ทั้งหลายของแต่ละวันเนี่ยเขาก็ไม่เคยบันทึก เขาก็เริ่มบันทึกง่ายๆแบบนั้นก่อน monitor ดูซิ equity curve ของเขาตอนนี้เป็นยังไง มีหล่นหน้าผาอะไรงี้ไหมนะครับ แล้วเขาก็ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยในการเป็น พื้นที่ในการบันทึก การเทรดของเขา ซึ่งแค่บันทึก profit and loss เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ได้มาเยอะแล้ว ก็คือสิ่งที่เขาได้ก็คือความรับผิดชอบต่อการเทรดของตัวเอง ก่อนการเทรดเขาก็จะถามตัวเองว่าเอ้ย สิ่งนี้ที่กำลังจะเทรดจะทำอยู่เนี่ย มันดีต่อ equity curve ที่เราบันทึกของเราจริงหรือเปล่า มันยังมีจุดให้เอ๊ะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือเปล่า หรือทำแค่ตามอารมณ์ไปเรื่อยๆ และอีกอันนึงที่เขาเปลี่ยน เขารู้แล้วว่าเมื่อก่อนหน้านี้เขาใช้ mental stop ตลอดเลย คิดจะ stop loss เมื่อไหร่ก็ทำ แต่ว่าเขาบอกว่า ต่อไปเนี่ยมันจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เขาต้องมีการ หาจุด stop ที่มันชัดเจน เขาเรียกว่า hard stop นะครับ hard stop ก็เหมือนคล้ายๆที่ prop trader ทั้งหลายที่อยู่ในสถาบันเนี่ยเขาทำ เช่นวันหนึ่งเนี่ย เราเทรดแพ้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ แล้วถ้าแพ้เกินกว่านั้นต้องหยุดแล้วนะ เนี่ยเขาเรียก hard stop ซึ่งจุดนี้มันทำให้เขาควบคุมอารมณ์ได้ แล้วก็ส่งผลทำให้เขาควบคุมเงินของเขาได้ด้วย ไม่ให้เสียมากเกินไปเนาะ และอีกสิ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือ เขาเรียนรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะทำกำไรอยู่ดีๆ จาก 500 ต่อวัน เปลี่ยนไปเป็น 5,000 ต่อวันได้ในทันที การเติบโตมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบ consistency นะครับ ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย 500 เป็น 5,000 เนี่ยเขาทำได้อยู่แล้ว แต่มันไม่สม่ำเสมอ เราทำแบบนั้นซ้ำไม่ได้ มันได้แค่ตอนที่มันฟลุกแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มเป็น 5,000 ต่อวันได้จาก 500 เนี่ย มันก็ต้องค่อยๆเพิ่ม position ไป ทำเงินใน equity ของเขาให้มันเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม จำนวน lot เพิ่ม position size ให้มันค่อยๆเติบโต แล้วก็ตั้งเงื่อนไขเหมือนที่ผมเคยแชร์เพื่อนๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเทรดได้ดีเนาะ เราค่อยๆเพิ่ม position size ให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางช่วงที่เจอดอดาวหนักๆ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะลด position size ลงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นิโคบอกว่าเราควรสนใจมากๆเลย เพราะการไปหวังรวยเร็วๆนะครับ ชั่วข้ามคืนแบบที่บอกเนี่ย เราก็อาจจะจนเร็วๆได้เหมือนกัน และหลังจากที่เขาเนี่ยเริ่มเทรดเอง แล้วก็ควบคุมความเสี่ยง ควบคุม การขาดทุนของตัวเองได้ทำกำไรได้สม่ำเสมอ นะครับ เขาก็ได้รับโอกาสนะครับ ไปสมัครเข้าร่วมไปเป็น proprietary trader นะครับ หรือที่เรียกว่า prop trade นั่นแหละ ก็คือเทรดเดอร์ที่ทำงานอยู่ด้วยเงินทุนของกองทุนหรือเงินทุนของบริษัทนะครับ ไปร่วมกับบริษัทชื่อ Seven Point Capital บริษัทนี้เพื่อนๆอาจจะเคยคุ้นนะ มันมีเทรดเดอร์คนหนึ่งที่เข้าไปทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นิโก้แชร์ว่าทำไมเขาถึงไปเป็น Prop trade เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยที่จะไปคิด จะไปเทรดเงินของคนอื่นด้วยซ้ำนะครับ แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากจะยกระดับ ทักษะตัวเองความสามารถของตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วเขาเคยเห็น prop trader คนอื่นๆเนี่ยเทรดด้วย volume การเทรดทีนึงมหาศาลเลย position size ใหญ่มากนะครับ แล้วก็แถมยังมีความสม่ำเสมอในการทำกำไรได้สูงอีก การที่ได้ไปนั่งเทรด ข้างๆกับเทรดเดอร์เก่งๆเนี่ยนะครับเขาถือว่าตรงนั้นเนี่ย เป็นคุณอนันต์สำหรับเขามากเลย เขาใช้คำว่า game changer เลย มันทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด เพราะว่ารอบข้างเขามีแต่คนเก่งนะฮะเขาบอกว่าโอกาสตรงนี้ดีมากๆ และสิ่งที่นิโก้ได้เรียนรู้จากการไปเป็น prop trade เนี่ยเขาบอกว่า ไอ้เรื่อง hard stop เนี่ยเขาได้มาจากการไป เป็น prop trade เนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าเทรดเงินตัวเองเนี่ย มันจะ stop เมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม แต่ว่าการที่มาทำงานอยู่ในบริษัทเป็น prop trade เนี่ยมันมีเงื่อนไข มันมีเกณฑ์ในการที่เราจะเสียได้นะครับ ต้องไม่เกินเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้มันแตกต่างกันมากเลยเนาะ การเทรดเงินตัวเองกับเทรดเงินคนอื่น เราจะระมัดระวังมากกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้มากๆเลยในการรักษาเงินเอาไว้ แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าเขาเนี่ยประเมินความรู้สึกของตัวเองเนี่ยว่ามันมีผลต่อการเทรดเนี่ยต่ำเกินไป เขาไม่เคยคิดว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีผลต่อการเทรดของเรามากขนาดนี้นะครับ พอตอนที่มันเป็น prop trade เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องรับผิดชอบมากขึ้น เพราะว่าคนที่เสียหายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเขาเองนะแต่มันเป็นภาพของบริษัทเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เทรดตามอารมณ์หรือเทรดตามความรู้สึกเนี่ยมันทำไม่ได้แล้ว แล้วก็เขาต้องเทรดตามระเบียบตามกฎที่บริษัทได้ออกแบบไว้ พอเขาเทรดตามกฎตามระเบียบพวกนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าตอนที่เขาเทรดเองเนาะด้วยเงินส่วนตัว ตอนนั้นเนี่ย ความรู้สึกที่มันส่งผลต่อการเทรดของเขาเนี่ย เขาไม่ได้เอามา มีส่วนร่วมเลย เขาไม่คิดว่ามันต้องแคร์ด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมาเทรดด้วยเงินคนอื่นนะฮะต้องบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ต้องทำให้สำเร็จอยู่เนาะ เรื่องนี้เขาเลยบอกว่าเขาประเมิน เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยต่ำไปมากๆเลย แล้วก็ข้อได้เปรียบที่เขาบอกว่าตอนที่เขามาเป็น prop trade เนี่ยมันได้เปรียบ retail trader หลายๆอย่างเลยเนาะอย่างเช่นการที่เทรดโดยไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่น เทรด volume สูงแค่ไหนค่าคอมมิชชั่นก็ไม่เสียเพราะเราเป็นสถาบันเนาะแล้วก็ เรื่องของ ช่องทางพิเศษในการส่งคำสั่งเข้าสู่ตลาดเนี่ย ในการทำงานของ Prop Trade เนี่ยมันมี วิธีการมากกว่าที่เราเป็น Retail Trader เยอะแยะมากๆเลย ซึ่งจะทำให้การเทรดเนี่ยมันได้เปรียบเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแชร์นะครับสำหรับสรุปสุดท้ายนะครับนิโคสรุปว่าการเทรดของเขาเนี่ยที่ใช้เวลาเดินทางยาวนานกว่า 8 ปี ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเนาะ เขาเน้นสิ่งสำคัญมี 3 เรื่องด้วยกันสำหรับเทรดเดอร์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้น หรือว่ากำลังเจอปัญหาอยู่ เขาบอกว่าอันดับแรกเลย สิ่งที่เราควรทำคือไปวัดผลในสิ่งที่เราทำเพราะอย่างที่เขาบอกว่าเราจะไม่สามารถปรับปรุงอะไรได้ ถ้าเราไม่รู้ว่า วิธีวัดมันคืออะไรนะครับ เราวัดผลไปไม่ได้ เราก็ improve มันไม่ได้เช่นกัน ซึ่งตัววัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ยอดเงินคงเหลือใน equity ไม่ใช่แค่ยอดกำไรขาดทุน มันยังมีพารามิเตอร์ตัวอื่นๆ ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าเราทำเรื่องนั้นได้ดีหรือไม่ดีด้วยนะครับ ดอดาวบ้าง consecutive loss consecutive win win rate risk reward อะไรก็ได้หลาย ๆ ตัวที่เราอยากจะ track แล้วก็พัฒนามันให้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น track มันให้ได้ แล้วก็วัดผลมัน เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราพัฒนาครั้งต่อไปมันดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงเนาะ 2. เขาบอกว่าให้พัฒนานิสัยที่ดีในการเทรดควบคู่ไปด้วยเนาะ ถ้าเรามีนิสัยไม่ดีอย่างเช่น over trade ใจร้อนนะครับ พยายาม burn lot หรือว่าใช้อารมณ์การพนันมาใช้ในการเทรดเนี่ย พวกเนี้ยมันจะทำให้การเทรดของเราไม่พัฒนาขึ้น เหมือนที่เขาจมอยู่ในช่วงที่เป็นบ่ออยู่ 8 ปีเนี่ยเนาะ เราต้องพยายาม identify ออกมาให้ได้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วก็ค่อยๆพัฒนามัน แก้ไขมันบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ จิตใจหรือสภาพอารมณ์ หรือว่าลักษณะการเทรดที่มันไม่เหมาะสมกับลักษณะสไตล์ของเรานะครับ อันนี้ track ออกมาให้ได้ แล้วเราก็วางแผนแก้ไขมันอย่างเป็นระบบเนาะ 3 เขาบอกว่าอย่าเทรดคนเดียว <laughs> เราพยายามหาเพื่อนร่วมทีมหรือคนที่เทรดใกล้เคียงกันมีความคิดคล้ายๆกันไม่เป็นพวกการพนัน หรือว่าหาคนที่เก่งกว่าเราก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากเขา เขาจะได้สอนเราแนะนำเราได้ว่าเราควรทำอะไร เรามีจุดอ่อนตรงไหนเนาะ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาเขาเทรดอยู่คนเดียวเขาก็อยู่ในวังวนของเขา เขาก็ไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นยังไง คนอื่นทำได้ดีกว่ายังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่กระตุ้นเขาเลยก็คือ พอเขารู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแล้วเขาก็รู้สึก อยากจะทำให้ได้ มันมีความรู้สึกอยากแข่งขัน อยากจะทำให้ดีกว่าคนอื่นเนาะ แต่อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่สำหรับผมเนี่ย เราแข่งกับตัวเอง เราเห็นคนอื่นเป็น inspire เป็นแรงบันดาลใจแบบนั้นดีกว่า ที่จะไปแข่งกับเขาเนาะ สิ่งที่ผมสรุปได้จากบทสัมภาษณ์ 2 คลิปมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆได้อะไรไปบ้างแชร์กันได้นะครับ สำหรับใครชอบแนวทางของช่องนะครับ ก็สามารถเป็น Membership ได้แล้วนะครับ กดใต้คลิปได้เลยนะ หรือจะ Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ ถ้าใครสนใจ IC Market นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผม เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ